สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับช่องวันวาง Channel กับผมบ่าวเก่งครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งไอเดียบ่อกบนะครับผม ที่ใส่กระเบื้องนะครับ มาล้อมนะครับผม แต่ก่อนนะครับ ตรงนี้เป็น ผาแยงนะครับ ผมที่ผมใส่ล้อม แล้วก็บ่อกบตัวนี้ขุดมาประมาณ4 ปีแล้วนะครับ ผมที่แรกก็เลี้ยงปลาดุกครับผม นี่ครับ แต่ก่อนเลี้ยงปลาดุกแล้วก็ปลาหมอ แต่ว่าผายางนะครับ เริ่มขาดนะครับ เริ่มเหมือนอายุนะครับ ผม ก็เลี้ยงมา2รุ่นนะครับ เลี้ยงมา2รุ่นก็ได้กินแล้วครับผม ผายางเริ่มรั่วนะครับ ปีนี้ก็เลยจะหันมาเลี้ยงกบครับผม เลี้ยงเป็นกบลองดูครับ แล้วก็ใส่เป็นกระเบื้องนะครับ มาล้อมเบิ่งครับ ตัวนี้เศษแตกนะครับเป็นประตูพอดีครับพี่น้อง เป็นปองเขามันแตก <coughs> ครับ การล้อมนะครับก็จะสนิทกันเลยนะครับ ผมล้อมในหน้าฝนนะครับ ก็จะเฮ็ดง่ายครับ นี่ครับ บ่มี ช่องนะครับให้กบออกเลยนะครับ ผมตัวเล็กตัวน้อยก็ ออกบ่ได้นะครับ คิดว่า นี่ครับ สนิทเลย ล้อมกะบ่ได้ใส่ไม้นะครับ ในการมาล้อมเอียงนะครับก็เอากระเบื้องนะครับ เรียงซ้อนกันเลยครับผมพี่น้อง นี่ครับผม การวางแนวนะครับ ผมกะ เริ่มจากข้างขวานะครับ มาข้างซ้ายนะครับ มันจะเฮ็ดให้กระเบื้องซ้อนกันสนิทครับ ส่วนบ่อนะครับ ขนาดกะ2 คูณ 2 เมตร 50นะครับ มีทั้งหมด2บ่อ มี2บ่อนะครับ อนาคตอาจจะแยกนะครับ ผมเป็น แบ่งครึ่งนะครับ เป็น บ่ออนุบาลนะครับ เพื่อที่จะ แยกบ่ให้กบใหญ่กับกบน้อยกินกันครับ แล้วก็จะใส่โฟมนะครับ พวกกล่องโฟมนะครับ มาหนุน ให้เขาปีนขึ้นมาตรงริมตลิ่งได้ครับผม ส่วนรอบๆนะครับก็ จะเอาพริกนะครับ พวกพริกข่าตะไอพริกตะไคร้นะครับ มาปลูก เพื่อเป็นร่มเงาให้เขาอีกที่หนึ่งครับผม เพราะว่าข่าก็มีแล้วนะครับด้านนอก ก็จะเอาเป็นตะไคร้นะครับ ที่น่าจะโตเร็วครับ ต้นตะไคร้นะครับจัก 2-3 กอแล้วก็พวกพริกนะครับ ผมให้รอบๆเลยนะครับ ส่วนช่องนี้ก็เอาไว้เขามาให้อาหารแล้วก็มาทำความสะอาดนะครับ พวกวัชพืช มีทางเข้าออก2ทางนะครับ2ช่องพอดีเลยนะครับ เป็น กระเบื้องในส่วนที่แตกนะครับ แตกเป็นลักษณะนั้นพอดีครับก็บ่ได้ตัดนะครับ สนิทกันเลยนะครับพี่น้อง ขอบ ที่เฮ็ดแบบนี้ก็ เคยใส่เป็น ผ้าแยงเขียวนะครับ ตะข่ายเขียวแล้ว ใส่หลักใส่ไม้นะครับผมมาค้ำพอหน้าฝนนะครับผม นานๆไปนะครับพวกไม้ไผ่นะครับไม้ยูคาเขาก็เริ่มผุก็เฮ็ดให้ ผ้าแยงนะครับ มันล่มนะครับ กบก็เคยเลี้ยงแล้วนะครับผมเลี้ยงในผาแยงก็เกิดปัญหานะครับ พวก ปากเขาบาดนะครับผมแล้วก็ ออกนะครับผาแยงเอาบ่อยู่เพราะว่า ถ้าฝนมาแรงๆนะครับ ดินตรงนี้มันจะอ่อนครับผม เฮ็ดให้ผาแยงนะครับ ตะข่ายมันล่มครับผม ก็เลยใส่มาเป็นกระเบื้องนะครับ พอดีได้กระเบื้องมาที่ เพิ่นให้มาพอดีนะครับ ไปรื้อบ้านลูกค้า ลูกค้าให้มาพอดีก็ เอามาใช้ประโยชน์ครับพี่น้อง นี่ครับ ใช้ประโยชน์จากกระเบื้องเก่า เอามาประยุกต์ใช้นะครับ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเลยนะครับผมก็ น่าจะเป็นไอเดียนะครับ ให้กับพี่น้องได้นะครับผม ราคากระเบื้องเศษนะครับ กระเบื้องเก่าตอนนี้ก็อาจจะอยู่ที่แผ่นละ10 ถึง 20 บาทนะครับ กระเบื้องแบบนี้นะครับ ที่เคยใส่มุงหลังคามาแล้วนะครับผม ส่วนหลายนะครับ ทุกมื้อนี้ก็เปลี่ยนเป็นหลังคาเหล็กเนาะ ก็กระเบื้องเก่าๆก็เริ่มรื้อกันแล้ว เพราะว่า เมื่อก่อนก็เป็นโครงไม้กันนะครับ ก็เริ่มมีปลวกมีหยังกิน ถ้าไผมีก็เอามาใช้ประโยชน์นะครับ หรือหาซื้อได้นะครับผม ราคาก็ประมาณนี้ครับผม 10 ถึง 20 บาท พื้นที่ในการเฮ็ด บ่อกบตรงนี้นะครับ พื้นที่โดยรวม พื้นที่ใหญ่โดยรวมก็ประมาณ 3 เมตรคูณ 7 เมตรนะครับผม เพราะว่าบ่อนี้ก็2 เมตร 50นะครับ ก็ประมาณ 5 เมตรนะครับ 2 บ่อ 5 เมตรขอบนะครับ แล้วก็ตรงกลางก็ประมาณ 7 เมตรครับผม 7 เมตรใส่กระเบื้องไปก็ประมาณ 50 แผ่นนะครับผม เดี๋ยวลองมึงกัน 2 4 6 8 นะครับ ประมาณ 48 แผ่นนี่แหละครับพี่น้อง ก็ได้พื้นที่ นะครับผม นี่ครับ ตรงมุมนะครับ ลืมบอกพี่น้องนะครับผม ลืมพามาเบิ่ง นี่ครับ ตรงมุมกะสนิทกันเลยนะครับ เริ่มล้อมจากข้างซ้ายมาข้างขวานะครับพี่น้อง ถ้าไผเฮ็ดแต่หน้าแล้งนะครับ ก็ใส่เสียมหรือจอบนะครับ ขุดลงไปประมาณ 20 เซนนะครับผม ก็เริ่ม เริ่มมาจากข้างขวานะครับผมนี่ครับ เริ่มมาจากนี่แล้วก็เอาแผ่นนี้นะครับ มาซ้อนข้างในครับผม จะเป็นร่อนมันนะครับผม แผ่นนี้มาซ้อนข้างใน มาเรื่อยๆครับผมอ้อมไปเรื่อยๆจนมันจบกันครับผม ก็จะได้ รั้วกระเบื้องนะครับ หรือ บ่อกบบ่อปลานะครับ ที่ใส่กระเบื้องมาเฮ็ดแบบนี้นะครับ ที่มันสนิทกันนะครับ เกิดความสนิทกันเกิดขึ้นนะครับผมนี่ครับ จะลงตัวพอดีนะครับ จะบ่มี ช่องนะครับ ให้กบน้อยนะครับ ออกได้ครับผม เป็นการทดลองปีแรกนะครับ ผมยังบ่ทันเอากบมาปล่อยนะครับ พี่น้อง คิดว่าตอนนี้นะครับ จะหาเป็นลูกอ๊อดนะครับ มาปล่อยเลยนะครับ ผม เฮ็ดแบบ ลดต้นทุนนะครับ กบตอนนี้ก็โตประมาณบาท2บาทนะครับ ลูกอ๊อดก็โลละ50บาทแล้วนะครับเอ้ยโลละ500แล้วนะครับ ขีดละ50ก็ยังหาซื้อบ่ได้ครับผม เดี๋ยวจะเอาลูกอ๊อดมาปล่อยแล้วก็จะเลี้ยงเป็นแหนแดงนะครับ ไปพลางๆก่อนนะครับ เป็นพวกจอกพวกแหน จะบ่เลี้ยงหอยเชอรี่นะครับ ผมหอยเชอรี่จะกินแหนแดงนะครับ ผม โครงการก็คือจะ ลองเลี้ยงแหนแดงนะครับกบนะครับ อยู่นำกันว่าสิเป็นแนวใดนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็จะ โรยปูนขาวไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะ ปรับสภาพดินนะครับรอ ต้นกล้าพริกนะครับ ที่ผมกล้าไว้เดี๋ยวจะเอามาลงปลูกนะครับเดี๋ยวรอต้นโต จักหน่อยกันครับผมตอนนี้เพิ่งงอกนะครับ ผมพริกที่เพาะไว้ ก็ปลูกตะไคร้ไว้แล้วนะครับ ผม โรยปูนขาวปลูกตะไคร้ไว้ปรับสภาพดิน นี่ครับสี่กอพอนะครับสี่มุม เพราะว่าเพื่อเดินนะครับ เดินรอบบ่อนะครับ จะได้บ่อ ระคายผิวนะครับบ่คันคายนะครับ นี่ครับปลูกตะไคร้ไว้แล้วสี่มุม บ่อก็มีสองรูปแบบครับผม กะ เอาไปเฮ็ดเป็นไอเดียขุดบ่อปลาได้นะครับ ผมนี่ครับผ้ายางก็ ทนอยู่ครับผมอยู่แต่ประมาณ2ปีกับ3ปีครับผมก็เลี้ยงได้2รุ่น เริ่มขาดนะครับ ผมก็เลยบ่อยากปูใหม่ก็เลยลองเลี้ยงกบเบิ่งนะครับ ว่าผลจะออกมาเป็นจั่งใด นี่ครับ ส่วนแบบนี้นะครับมีแต่ผักลงนะครับผม ครับบ่อปลากะมี2แบบครับผม กะบ่อนั้นก็พอดีกบนะครับ เป็นชั้นนะครับผม พอได้ขึ้นมาเล่นนะครับ แต่ว่าถ้าหนาแล้งนะครับน้ำตรงนี้ก็อาจจะแห้งหมดนะครับ พี่น้อง กะบ่ได้กังวลนะครับ เรื่องการเปลี่ยนน้ำก็เลี้ยงแบบประหยัดน้ำนะครับบ่ได้เลี้ยงในบ่อน้ำครับผมเลี้ยงในบ่อดินนะครับ โอเคครับผม ถ้ามีหยังอัปเดตนะครับ ก็จะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกทีนึงนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับผม ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนำเด้อครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกกิจกรรมวันว่างครับ สวัสดีครับ